สวัสดีค่ะ พี่โบจาก Apple Girls Band นะคะ
เพียงความรักเท่านั้นที่ทำให้เราได้ยิ้มให้กัน เธอ กับฉัน คล้ายๆมีใจเดียวกันในวันที่เราได้เจอ
วันนี้จะมาสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง ก็คือที่จริงอะค่ะวิธีการแปรงฟันเนี่ยมันมีได้หลายวิธี แล้วก็ไม่มีวิธีไหนถูกไม่มีวิธีไหนผิดหรอกค่ะ ถ้าเราสามารถทำความสะอาดฟันของเราได้ดี แต่วันนี้พี่โบจะมาสอนอีกวิธีหนึ่งซึ่งเขาวิจัยมาแล้วว่าน่าจะทำความสะอาดได้ดีที่สุดเนาะ เวลาแปรงฟันนะคะ ฟันเรามีหลายด้านต้องแปรงให้ครบทุกด้านเนาะมีแปรงด้านนี้ด้านข้างหน้าด้านหน้าติดกับด้านนอก มีข้างในด้วยอย่าลืมแปรงข้างในด้วยเนาะแล้วก็มีด้านที่ฟันมันสบกัน เอาที่ด้านที่เอาไว้เคี้ยวอาหารนะคะ วิธีแปรง เราจะไม่ถ่ายบางคนปิดถูอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้นี่คือเหงือกเราจะเยินไปด้วยนะคะ เราจะให้เป็นฟันบนเนี่ยค่ะ ที่เขาบอกว่าฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น แต่เราจะมีเทคนิคมากกว่านั้นนิดนึงก็คือระหว่างเหงือกกับฟันเรานะคะ จะมีร่องเล็กๆอยู่ ซึ่งร่องนี้เศษอาหารมันจะชอบเข้าไปติด มันจะเป็น เหตุผลที่ทำให้เหงือกเราอักเสบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปกำจัดเศษอาหารเล็กอยู่ในร่องเล็กๆนี้ออกให้หมดก็คือ ฟันบนเราจะเอียงแปรงเข้าไปนะคะ เอียงแปรงขึ้นเข้าไปหาร่องเหงือก สี่สิบห้าองศาเสร็จปุ๊บเราจะขยับนิดๆที่พี่โบบอกว่าไม่ให้ไถอย่างนี้นะคะเหงือกจะเยินนะคะลูกอ่ะขยับแค่นิดๆเนาะแล้วทีนี้ ให้เศษอาหารมันหลุดแล้วเราก็ปัดลง อ่าทำซ้ำ เอียงเข้าไปสี่สิบห้าองศาหาร่องเหงือก ขยับนิดๆแล้วก็ปัดลงนะคะทำไปจนให้ทั่วเนาะแล้วก็อย่าลืมข้างในด้วยข้างในก็เหมือนกันก็เอียงเข้าหาร่องเหงือกสี่สิบห้าองศาเนาะถู นิดๆแล้วก็ปัดลงส่วนฟันล่างทำเหมือนกันเลยแต่เราจะปัดขึ้นแทนก็คือเอียงลงมา หาร่องเหงือกสี่สิบห้าองศา ขยับนิดๆกระตุ้นเหงือกด้วยอ่าแล้วเราก็ปัดขึ้นเนาะทำไปจนเรื่อยๆเลยแล้วก็ข้างในด้วยนะคะส่วนด้านที่ฟันมันสบกันเนี่ย ก็อันนี้ถนัดสุดอยู่แล้วใช่ไหมถูเลยแต่เราจะไม่ถูยาวเนาะถ้าถูยาวเนี่ยจะทำความสะอาดได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรให้เราถูเป็นช่วงสั้นๆสักสองซี่อ่าแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆทำให้ทั่วปากสุดท้ายมีเทคนิคอีกอันหนึ่งฟันหน้านะคะถ้าสมมุติว่าเราแปรงแบบอย่างอื่นคือแปรงวางแปรงเป็นแนวนอนเนี่ยฟันหน้ามันเป็นแนวโค้งใช่ไหมคะถ้าเราวางแปรงอย่างเงี้ยมันจะมีบางส่วนที่ขนแปรงไม่โดนเพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนมาเป็นตั้งแปรงเราแปรงเป็นซี่ๆเลยฟันหน้าล่างตั้งแปรงขึ้น นะคะ แปรงเป็นซี่ๆเลยอย่างนี้เลย ฟันหน้าล่างด้านในเห็นไหมคะอ่าแปรงเป็นซี่ๆเนาะฟันบนก็เหมือนกันฟันบนก็แปรงเป็นซี่ๆซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้กับพวกฟันซ้อนได้ด้วยเนาะบางคนมีเขี้ยวหุบซ้อนไปซ้อนมาอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีแปรงเป็นซี่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่าเนาะอย่าลืมด้านท้ายของฟันซี่ในสุด ตรงนี้ก็ตั้งแปรงเข้าไปแปรงด้วยนะคะ ลิ้นแปรงเบาๆประมาณ สามถึงห้า ครั้งถูเบาๆก็พอเนาะไม่งั้นลิ้นเราก็เยินอีกนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ขอฝากอย่างหนึ่งคือ เราต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะ อืม เพราะว่าด้านที่ฟันมันติดกันเนี่ย แปรงดีแค่ไหนมันก็ไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ ต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยเนาะ โอเค อย่าลืมว่าทุกคนเป็นหมอของตัวเองนะคะ พวกพี่แค่ช่วยกำจัดโรคที่มันเกิดมาแล้ว แต่เรามีหน้าที่ป้องกันทำยังไงไม่ให้มันเกิดโรคเนาะ แปรงฟันดีๆค่ะ บ๊ายบาย